สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูประภาสอีกครั้ง ในการเรียนวิชาสุขศึกษา ครั้งนี้เราอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องครอบครัวที่หลากหลายนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว สัมพันธภาพคืออะไรครับ สัมพันธภาพก็คือทำอย่างไรให้มีความรัก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ แต่ในที่นี้เราจะทำยังไงให้ครอบครัวของเรานั้นมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง สมาชิกในครอบครัวต้องมีความรัก มีความเอื้ออาทรต่อกัน ให้ความช่วยเหลือ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นะข้อที่สอง สมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตนตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองนะข้อที่สาม สมาชิกในครอบครัวมีความเคารพกตัญญูนะครับ รู้จักไปลามาไหว้ ไปลามาไหว้นั่นคือก่อนไปนะหรือก่อนกลับนักเรียนก็ยกมือไหว้สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ หรือญาติผู้ใหญ่ของเรานะครับ ข้อที่สี่ สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำ เช่น รับประทานอาหารร่วมกัน ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ข้อที่ห้า สมาชิกในครอบครัวยอมรับการปฏิบัติตนและความเชื่อ หรือค่านิยมที่แตกต่างกัน ข้อที่หก สมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมและการตัดสินใจร่วมกัน ข้อที่เจ็ด สมาชิกในครอบครัวใช้คำพูดที่สุภาพ ไพเราะนะฮะหรือไม่กล่าวร้ายซึ่งกันและกัน ข้อที่แปด สมาชิกในครอบครัวช่วยกันประหยัด ดูแลรักษาสมบัติของครอบครัวเป็นอย่างดี นี่ก็คือ แปด ข้อข้างต้นที่คุณครูกล่าวมา อาจจะสามารถสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวของนักเรียนได้ และทุกๆครอบครัวได้ครับนักเรียนลองคิดดูสิว่ามีข้อไหนเพิ่มเติม สามารถเขียนเพิ่มมาได้นะครับ ลงใน Mind Mapping ที่คุณครูบอกทำนักเรียนสามารถตกแต่งก็วาดภาพระบายสีเพิ่มเติมได้นะครับ ให้มีสีสันที่สวยงามน่ามองนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจหรือต้องการคำชี้แนะเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรศัพท์มาสอบถามคุณครูได้เช่นเคยนะครับ หวังว่าเราจะได้พบกันในวันเปิดเทอมเร็วๆนี้สำหรับคำนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ